ตอนนี้เราออกจากไฮเวย์แล้วนะคะ พ่อบ้านซิกค่ะขับบนไฮเวย์ตลอดก็ออกมาเป็นถนนแม่บ้านจะไปข้างหน้าก็จะเป็นถนนที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร along the beach ค่ะ ขับเลียบชายฝั่งเนาะขออภัยนะคะ ภาษามั่วตีกันไปหมดเลย ก็จะเห็นธรรมชาตินะคะ ค่อนข้างเขียวค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นหน้าร้อนของออสเตรเลียอยู่นะคะ หน้าร้อนก็คือหน้าฝนนะคะ แต่ปีนี้ฝนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ยังดีกว่าหน้าหน้าอื่นๆ <laughs> หน้านี้ยังเขียวอยู่ สดชื่นมากเลยค่ะ แต่อากาศข้างนอกก็ร้อนนะคะ วันนี้ สามสิบสาม องศาค่ะ
Mm.
ณ ตอนนี้นะคะ
Which way?
โอ้
Go straight ahead, you think?
Kingscliff left one.
You want to go to Kingscliff?
If you go oh cut then cut in right one.
Go to Kingscliff, I guess.
I think we've been this way already.
Yeah. Oh, we'll have a look. We can always go back down the coast.
Yeah. Yeah.
Maybe.
Oh, car for sale. เลี้ยวซ้ายไป Kingscliff กันนะคะเอาเวียนหัวไหมคะ กล้องไหมปะไม่มี stabilizer ค่ะ จับเอามือสั่นกิ๊กกิ๊กวันนี้แม่บ้านพามาเที่ยวชายทะเลกันนะคะ ขับรถดูถนนหนทางไปเรื่อยๆค่ะ นั่งรถเล่นกัน What they're growing?
I don't know, darling, something.
Pumpkin?
Farm fresh fruit and veggies. So just fruit and vegetables, I think.
Oh. Oh, okay.
Pumpkins and bits and pieces. Beautiful soil up here.
Yeah. เขามีฟาร์มนะคะ ปลูกผักปลูกผลไม้แถวนี้ด้วยแม่บ้านนั่งรถผ่านตะกี้เห็นร้านขายผักขายผลไม้ ถ้าไม่
Beautiful soil.
ขากลับน่าจะแวะ แต่ถ้าไม่ไปที่อื่น
We don't want to go to the... I don't think I want to go to Kingscliff this week.
Where you want to go then? If
Cudgen, we go.
yeah, maybe you back then. <laughs> พ่อบ้านเปลี่ยนใจ พ่อบ้านเปลี่ยนใจจะไม่ไป Kingscliff ค่ะ
Go this way.
Where are you going?
I don't know.
This one is local, I think.
Yeah.
ขับรถเล่นค่ะแบบไม่มีจุดหมายเลย ขับไปเรื่อยๆ อยากเลี้ยวตรงไหนก็เลี้ยว โอ้ยนู่นค่ะ ลงไปแล้วนู่น เห็นทะเลไหมคะนู่นทะเลแล้วนู่นน่ะ
I want to drive down the
Beach, yeah.
I want to drive down the coast beach.
If you want to da uh, yeah, see
Yeah.
on G P S. อู้สวยค่ะ สวยมาก ๆ เลย โอ้ยโอ้ยขออภัยนะคะ บ้านก็สวย บรรยากาศก็สวย บางคนก็ยัง long weekend อยู่นะคะ เพราะว่ามันหยุดเอ่อ Public Holiday on วันที่วันที่พฤหัสวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสก็ยังเป็น Public Holiday อยู่บางคนเขาก็ได้ long weekend อย่างพ่อบ้านนี่ long weekend แต่วันหยุดไม่มามาสักวันอาทิตย์เลยพรุ่งนี้ทำงานต่อ <laughs> มาขับรถเล่นเฉยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ถนนหนทางเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ขึ้นเขาลงเขาก็จะมีอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะคะ สภาพภูมิประเทศค่ะ บางคนก็ถามแม่บ้านว่าทำไมออสเตรเลียมีมีวงเวียนเล็กๆ เยอะแยะไปหมดเลย เขาจะใช้วงเวียนเล็กๆเนี่ยสำหรับที่จะลดความเร็วของรถนะคะ ก็คือลดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ This called Tweed Head or Kingscliff.
No, not sure what this one is.
นี่ไปแล้วถนนเรียบหาดค่ะ
<laughs> That's bad.
ดูนกข้ามถนน
That's what you can using the crossing to get across.
โอ้
<laughs>
so cute.
At least he's using the right road.
นกข้ามถนนบนทางม้าลายค่ะ น่ารักมากเลย
Uh, how good's that?
So smart.
Yeah.
เนี่ยค่ะ เป็น beach แล้ว
Very busy.
เนี่ยออสเตรเลียแม่บ้านชอบตรงเนี้ยค่ะ beach เขาเยอะแล้ว ก็
What are this guy's doing?
สาธารณูปโภคเขาดี
Chop chop.
สะอาดสะอ้านค่ะ โอ้ยอยากยกไปไว้บ้านเรา
Beautiful beach. Beautiful beach. Very nice beach. Yeah. I obviously want to park and go for a bit of a swim.
<laughs> Are you going to swim?
Quite pretty actually, darling.
Yeah.
Where now?
It's busy.
Keep going.
Yeah, keep going. Bye bye. เราไป another beach ค่ะ เราขับรถเล่นวันนี้ยังไม่เดินค่ะ
Really nice.
บ้านใหม่ค่ะ บ้านใหม่ area ใหม่แถวเอ่อใกล้ๆชายหาดค่ะ สวยมาก แต่บล็อกเล็กๆก็ต้องเข้าใจว่าอยู่แถวชายหาดนะคะ บ้านกับบล็อกนี่พอดีกันเป๊ะเลย สวยค่ะ น่าอยู่ Oh, it's beautiful. It's good. เนี่ยค่ะ บ้านใหม่น่าอยู่ค่ะ บ้านใหม่ยังมีต้นไม้ขึ้นเลย
Wow, look at this place.
Still building.
Still building, yeah. Nice though. Look at this one down here on the left.
Yeah.
Tilt roof, it's got the big roof. Wow, <laughs> look at this place here.
Yeah.
How cool does that look?
Oh, we moved to live in Gold Coast, honey.
Uh oh. This is probably not good.
No through road.
Didn't say that here. <laughs> Just said there was a road going all the way through.
Cul-de-sac. It's beautiful ค่ะ
Yeah.
ดูบ้านหลังนี้น่ารักไหม
I'm gonna figure out I'm gonna get out of here. Beautiful. I like the slanting roof actually. It's not too bad. See this one?
Yeah, see.
That's a big home.
That's a big house. Yeah. สวยค่ะ บ้านสวยมากเลย
Said than done.
ขับดูบ้านคนจนหาทางออกไม่เจอแล้วค่ะ <laughs>
Yeah, see.
กำลังก่อสร้างก็มีค่ะ ดูสิ สวยอ่ะ อยากได้บ้านใหม่อ่ะ แต่บล็อกเล็กจังเลย ที่แคบมากเลย แต่บ้านสวย
Quite
It's modern
I gotta get out of here somehow.
No, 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 right. I'm not sure too. <laughs> เดี๋ยวช่วยพ่อบ้านก่อนนะคะ ติดอยู่ในกลุ่มหมู่บ้านนี้แหละ <laughs> หาทางออกก่อนค่ะ
It's nice just to see the houses.
Yeah.
This one there, isn't it?